สวัสดีค่ะ ป้าแมวพามาเลาะต้นบักฮุง เลาะเบิ่งต้นบักฮุง ทุ่งนาน้ำเต็มไร่เต็มนา ถ่ายย้อนแสงพร้อม <laughs> เนี่ย ฝนตกมาเพิ่นเริ่มจับหมากอีกแล้ว ดีดีดีต้นเก่านั่นละ เริ่มมันติดดอกติดหมาก งามจะพอได้ตำอยู่ดอกตี้เนาะ <laughs> เออ จักพันหยังดอกป้าแมวก็ปลูกมาตั้งแต่แล้งแล้งพุ่นละข้ามแล้งได้ นี่เป็นตะไคร้ ข้างไอ้ ไร่นาที่ป้าแมวปลูกพริกนะ กอที่เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆนะแม่ เจอฝนแล้วก็ ฟื้นขึ้นมาอีก โอ้สะออนน้ำเต็มไร่นา <laughs> แต่ว่ากายังบ่ทันยาว อ้าว อันนี้ก็ติดลูกตัวนี่ เออป้าแมวเกือบมันถอนทิ้งเด้นี่ ว่าเพิ่นจะเป็นหุ่งติงหุ่งสายอีหยังเลย ต้นนี้ก็คือกัน นี่แหมติดลูกแหม เออ ป้าแมวก็คาแต่ฝนป้าแมวก็บ่ได้มาเบิ่ง มาก็ขี่รถผ่านทางพุ่นน่ะ เอา จะเป็นหน่วยแบบหน่วยยาวๆเลยเนาะแบบนี้เนาะ เออ ดีตัวล่ะ บ้านป้าแมวผู้เฒ่าแล้วว่าแต่หุ่งติงบักหุ่งติง <laughs> เพิ่นละลักติดลูกอยู่ตัวนี้ บุ้ยบุ้ยคือดีแท้ ซุ่มสิเป็นหน่วยยาวๆแบบนี้เนาะ อืม มีอยู่สองมีอยู่สองต้นที่เป็น ที่เป็นบักฮุงสายบักฮุง บักฮุงติงว่าเถอะ บ้านป้าแมวพาเอิ้นจั่งซั้นเนาะ เอายับมาเบิ่งต้นสองต้นนี่ ที่เป็นหุ่งหยัง ดูยอดมันก่อน โอ้บ่ติงปานใดดอกเว้ย โอ้เป็นเป็น หุ่งเดียวเดียวอยู่ อันนี้ยังบ่ทันติดช่อดอกอยู่ โอ้ยเบิ่งยาก <laughs> แดดนี่เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดด อืม น้ำแล้วนะ เต็มให้หน้าพอดีเลย พอดีแช่ก้อนไถก้อน ให้ยาตาย <laughs> แต่ว่าต้นมะพร้าวป้าแมวนี่มันจะงามให้บ่ล่ะนี่ <laughs> ปลูกไว้หลังคู ปลูกผ่าแล้งเลย ฮู้ว่าฝนสิตกก็ยังเอามาปลูกอยู่ <laughs> เที่ยวรดน้ำอยู่เบิดแล้งหนึ่งได้ส่ำนี้ล่ะ มะพร้าวน้ำหอมพู้นเดะนี่ <laughs> โอ้ยสะออนบักหุ่งต้นนี้ <laughs> เห็นเพิ่นเป็นดอกเป็นหมากจั่งซี้ก็ชื่นใจเนาะ มีความหวังว่าสิได้ผลผลิตเนาะ ป้าแมวละมักกินหมากสุกมันเด้ ป้าแมวบ่ค่อยชอบตำส้มแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> มักกินบักหุ่งสุก บักม่วงสุกไปจั่งซั้น อ้าว เริ่มเฒ่าบ่ฮึ <laughs> หลายๆคนก็สิเป็นคือป้าแมวอยู่แหล้วเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก คลิปนี้พามาเบิ่งต้นบักหุ่ง เบิ่งความเจริญเติบโตของเพิ่น อ่า ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแมวเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ